เที่ยวไทยห้าภาคตลอดทั้งปี ชื่นชมได้ตลอดไป เงินทองไม่รั่วไหล เมื่อไทยช่วยไทยท่องเที่ยว
กับรายการเที่ยวทิ้งตัว
เที่ยว
สวัสดีค่ะทุกคนได้เวลาเที่ยวทั่วไทยที่จะมีไกด์นำทางเป็นพี่ป๊อกกิติพันธ์เป็นพี่ชายที่แสนดีของบุโกะเองค่ะที่จะพาบุโกะไปเที่ยวทิ้งตัวไปเที่ยวทั่วประเทศไทยให้ Amazing ยิ่งกว่าเดิมและตอนนี้ก็พร้อมให้ทุกคนออกเดินทางแล้วค่ะ
ผมว่าถ้าชีวิตเราได้ทำงานและพักผ่อนควบคู่กันไป มันคงมีความสุขมากๆเลยนะ และตอนนี้ชีวิตของผมก็มีการทำงานกับการท่องเที่ยวนี่แหละ ที่ควบคู่กันไป
ชีวิตของบุโกะนะคะก็จะอยู่กับการทำงานทุกๆวันก็มีบางครั้งที่รู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนกันนะคะจนอยากจะทิ้งตัวไปที่ไหนสักที่หนึ่งแต่บางทีอ่ะเราก็อยากจะหาคนที่เป็นพี่ชายที่อบอุ่นพาเราไปเที่ยวได้ทุกสถานที่ ฮ่าจนกระทั่งได้พบกับผู้ชายคนนี้แหละค่ะโอ้โหหิวมากค่ะพี่ป๊อกขาไหนๆพี่ชายก็จะพาน้องสาวมาเที่ยวกระบี่มากินของอร่อยๆแล้วเนี่ยวันนี้มีพี่ป๊อกพาบุโกะมากินอะไรคะ
ก่อนที่เราจะไปเดินทางท่องเที่ยวกันนะฮะวันนี้เราต้องมาเติมพลังก่อนที่ทามาทานขนมจีนเส้นสด
อืม
ร้านโกจ้อย
ขนมจีนเส้นสดด้วย
ครับ
พี่ป๊อกมีน้ำยาไหมคะไม่หนูหมายถึงขนมจีนน้ำยา
โอ้ย
หนูไม่ได้หมายถึงว่าพี่มีน้ำยาหรือเปล่า
ตก ตกใจหมดเลยนึกว่าบุโกะอยากจะลองไหม
แหม โอ้โหน่าจะเป็นขนมจีนเส้นสดดีจริงๆด้วยล่ะนะคะ
ขนมจีนที่นี่นะฮะมีน้ำยาเยอะแยะมากเลย
ค่ะ
มีแกงไตปลาแกงเขียวหวานน้ำพริกน้ำยาที่สำคัญที่นี่มีน้ำยาปูด้วย
อืม และพี่ปองบอกบุโกะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากน้ำยาต่างๆนานานะคุณผู้ชมนะยังมีไก่ทอดด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับไก่ทอดที่กินพร้อมกับขนมจีน
หิวมากท้องร้องมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พี่ป๊อกจัดมาทุกน้ำยาเลยค่ะ
ก่อนอื่นที่เราจะมาทานอาหารกันเนี่ยเราต้องมีการรับน้องก่อน
รับน้องยังไงก็ขอให้รับให้เบาๆหน่อยอย่ารับเยอะเพราะว่าน้องเพิ่งทำหน้ามายังไม่หายเลยพี่จ๋า
เป็นแค่เกมสนุกสนุกกันจะให้ผู้โกะทายคำถาม
ขอคำถามง่ายๆได้ไหมเพราะว่าเกิดกลัวว่าแพ้จะไม่ได้กินไงหิวมากอะพี่ป๊อกจ๋าอะ
ได้ครับ โอเค ได้เลยครับทีมงานของคำถามรับน้องหน่อย
รับน้องอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับมีสองซอง
ให้หนูเลือกไหมเหมือนเหมือนนางงามไงขอเลือกหมายเลขหนึ่งค่ะเพราะอยากเป็นที่หนึ่งค่ะ
อยากเป็นที่หนึ่งอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
เราจะมาเที่ยวกระบี่เราต้องแบบเตรียมตัวไว้หน่อยนึง
พี่ไม่บอกหนูล่วงหน้าเลยอะเซอร์ไพรส์ค่ะ
ขอถามเลยกระบี่มีกี่อำเภอครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
โอ้โหเหมือนมากเลย
จังหวัดกระบี่นะคะในความคิดของบุโกะบุโกะคิดว่าน่าจะมีมีทั้งหมดเก้าอำเภอค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ
ถูกไหมคะ
ผิดค่ะจริงๆผู้โกตอบได้ใกล้เคียงมากเลยนะครับกระบี่เนี่ยมีอยู่แปดอำเภอ
โหยนิดเดียวเองพี่ป๊อก
ใช่ ถือว่าใกล้เคียงมากเลยฮะ
ค่ะเรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วรับน้องแล้วพี่ป๊อกตอบผิด
ครับผู้โกก็ต้องเลี้ยงสิ
หนูเลี้ยงเหรอ
ใช่
อันเลี้ยงก็เลี้ยงเดี๋ยวมือนี้หนูเลี้ยงเอง
ขอบคุณมากครับ
เพราะว่ามือนี้ขนมจีนหนูชอบหนูอยากกินแต่มือหน้าพี่ต้องเลี้ยงหนู
ได้เลยครับ
โอเคค่ะก่อนจะไปกินขนมจีนกันวันนี้เนี่ยเราอยู่ที่อำเภอเหนือคลอง
ใช่ครับ
หลังจากเหนือคลองจะพาไปเที่ยวไหนอีกคะ
ไปเที่ยวอำเภออ่าวลึกครับ
มีอะไรคะอ่าวลึกเนี่ย
เราไปพายคายักกัน
หนูขอนั่งเฉยๆได้พี่พายได้ไหมไหนๆพี่ก็เป็นพี่ชายแล้ว
ได้เลยครับ ได้ครับ
ค่ะ
พอเราพายเรือคายักเหนื่อยแล้วเราก็ไปแช่น้ำร้อนที่คลองท่อมกัน
พี่พาไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ unseen แห่งใหม่ของจังหวัดกระบี่เลยฮะ
อ่าโอเคจัดไปถ้าพี่จะพาไปแล้วพี่จะจ่ายให้เนี่ยหนูไปได้หมดแหละหนูชอบคนเปย์งั้นตอนนี้เอาน้ำยามาเลยค่ะ
ฮะตอนนี้น้ำยาก็มากันครบแล้วนะครับลุยเลยไหม
ค่ะ กินเลยค่ะหนูหิวแล้วค่ะพี่ป๊อกอะไรหนูเป็นเด็กหนูตักให้พี่ก่อนเลย
ไป ได้ครับน้องบุ๊กกินให้เต็มที่เลยนะอิ่มแล้วเราจะได้ไปเที่ยวกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมบุโกะกินแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะเดินทางมุ่งสู่อำเภออ่าวลึกใช้เวลาประมาณห้าสิบนาทีระหว่างเดินทางเราจะเห็นทิวเขาที่สวยงามและไอหมอกในช่วงกลางปีเป็นอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดต้องมาเที่ยวทิ้งตัวตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะจากที่เราทานอาหารกันอิ่มแล้ว
ค่ะ
ก็พาน้องมาพักผ่อนอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมกันต่อ
อืม แต่ว่าบรรยากาศที่พี่ป๊อกพาบุโกะมาเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าโอบกอดด้วยต้นไม้ภูเขาสีเขียวชอุ่มและที่สำคัญคือมีหมอกลงจางๆอากาศเย็นนะไม่ร้อนนะ
ใช่ โอ้อากาศดีมากเลย
อากาศดีมากที่สำคัญคือมันได้กลิ่นเหมือนฝนตกใหม่ๆเพราะตอนที่บุโกะนั่งรถมากับพี่ป๊อกเนี่ยมันมีฝนตกโปรยปลายแต่ไม่ได้หนักมาก
ถูกต้องครับ ใช่
พอลงปุ๊บฝนหยุดนะแล้วก็คืออากาศดีมาก
อากาศร่มรื่น ครับที่นี่นะครับคือไร่ปีดาโฮมสเตย์นะครับที่นี่เป็นวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านถ้ำเสืออยู่ในสมาคมท่องเที่ยวของชุมชนจังหวัดกระบี่เดี๋ยวเราจะเชิญเจ้าของโฮมสเตย์เนี่ย
ให้มาอธิบายให้เราฟังดีกว่าเพราะว่าเราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วที่ไปที่มาเป็นยังไงเนาะพี่ป๊อกเนาะ
มาอธิบายเราฟังว่า ใช่ครับครับเชิญพี่อุ๊ครับ
ครับผมครับ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวพี่อุ๊มาจะแนะนำแหล่งกิจกรรมแหล่งท่องเที่ยวแหล่งพักผ่อนของไร่ปีดาโฮมสเตย์นะครับ
โฮมสเตย์ของเราเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ของเรานี่เริ่มต้นก็จากการเป็นรวมตัวของเครือข่ายท่องเที่ยวโดยชุมชน
ค่ะ
ครับ
อำเภออ่าวลึกฮะแล้วก็เริ่มตั้งแต่ปีห้าสองแล้วแล้วก็เริ่มพัฒนากันมาเรื่อยๆมาแล้วก็ไร่ปีดาก็เกิดขึ้นมาในช่วงประมาณปีห้าสามหรือห้าสี่ประมาณนั้นฮะชุมชนท่องเที่ยวบ้านน้ำเสือจุดแรกถนนสวยงามหมู่บ้านสะอาดเราได้รางวัลจากทางอบจจังหวัดกระบี่แล้วก็จะมีกลุ่มดูงานเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่ายังขาดสถานที่ที่ว่านั่งบรรยายที่พัก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
คือสถานที่อบรมยังไม่มีครับผม
ใช่ครับสถานที่อบรมสถานที่พักสำหรับนั่งดูงานอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ฮะ
ครับ
เลยเกิดไอเดียกับทีมงานว่าทำไงให้ให้จะมี center ตรงนี้สักจุดหนึ่งเพื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาได้มาแวะพักตรงนี้
ค่ะ อ่า
และบิดาก็เกิดเกิดขึ้นมาในช่วงนั้นนะฮะ
ค่ะ
ครับเราไปเที่ยวไร่ปีดาโฮมสเตย์กัน
ไปค่ะ
บุ๊กเรามาเที่ยวกันเที่ยวไทยห้าภาคตลอดปีชื่นชมได้ตลอดไปเงินทองไม่รั่วไหลเมื่อไทยช่วยไทยท่องเที่ยว
ค่ะ กับรายการเที่ยวทิ้งตัวเย้
ถ้าเราไม่ได้บอกว่านี่คือภาคใต้นะทุกคนจะบอกว่าที่นี่คือภาคเหนือเลยใช่ไหม
จริงค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้ร้อนเหมือนที่เราคิดไว้ว่าใต้มีหน้าฝนกับหน้าร้อนช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบฝนตกจริงแต่พอฝนตกใหม่ๆแล้วมันจะดูแบบสดชื่นอ่ะ
ภาคใต้จะต้อง
อืม โหหวานแบบธรรมชาติมากอร่อยมากแต่จริงๆมันเป็นหวานแบบธรรมชาติคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกเลยว่ามาโฮมสเตย์มันต้องได้กลิ่นแล้วก็ได้กิน
อืม แบบนี้เลยแบบนี้เลย
ทั้งกลิ่นและกินแบบธรรมชาติดีๆแบบนี้
ใช่ครับโอ้โห
มีแรงเดี๋ยวขอไปรุยต่อกันเลยนะคะ
ครับผม
อ่าแล้วค่ะแล้วตรงนี้นะคะพี่ปอพาบุกโกะมาที่ไหนคะเนี่ย
วิสาหกิจชุมชนบ้านถ้ำเสือมีผ้ามัดย้อมมีขนมโบราณ
อ๋อ ขนมโบราณที่บอกเนี่ยใช่ขนมขี้มอดไหมคะ
ฮะปุกโกะรู้ได้ไง
ก็พี่เป็นคนบอกบุโกะว่าจะพามาที่เนี่ยบุโกะก็เลยแอบไปศึกษาดูแต่บุโกะไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยกินด้วยชื่อเนี่ยแปลกก็เลยจะให้พี่เนี่ยไปพาไปดูหน่อยแล้วก็พาคุณผู้ชมไปดูด้วยว่า
อ๋อ ใช่ครับ
ไอ้ขนมขี้มอดรวมถึงวิสาหกิจชุมชนข้างในเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง
ครับ อ่างั้นไป
ไปตามมาเลยค่ะ
ไปดีกว่า
ผู้ใหญ่บ้านสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีผู้ใหญ่ครับท่านผู้ใหญ่
นี่ไงทำหลายอย่างมากๆเลยพาไปดูอะไรกันคะ
โอ้โห
อ่ะงั้นตามมาค่ะไอ้ถามเลยว่าไอ้ขนมขี้หม้อที่พามาเนี่ยทำไมมาถึงชื่อขี้หม้อล่ะจ๊ะแม่จ๋า
เหมือนเหมือนขี้หม้อใช่ไหมฮะอืม
แล้วเขาทำมาจากอะไรอะคะแม่
แป้งก็น้ำตาลก็เกลือนิดหนึ่ง
น้ำตาล มีเกลือนิดนึง
แล้วก็จะได้แบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ครับเรามาคั่วนะฮะใช่ไหมฮะ
ไม่มาคั่วก่อนค่ะคั่วมะพร้าวกับแป้งก่อน
อ๋อต้องไปตำอีกครั้งหนึ่งฮะ
ค่ะตำกับครก
มันต้องละเอียดกว่านี้หรอแม่เวลาที่เขาจะเอาไปกินที่เราเอาไปขายอะ
ค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ
น้ำตาลทรายแดง
จะตำมันในครกนั้น
อ่ะหนูถือสากให้มา
จ้ะ แต่พี่ถือศีลนะ
โอ้โหมุกกันแพรวๆมากแล้ววิธีการทำมันไม่ได้ยากเลยนะจริงๆแล้วว่า
นี่ นี่แหละมันจะเป็นแบบนี้เลย
เนี่ยมีแค่สี่อย่างนี้เองเหรอแม่งั้นหนูจะต้องแบบว่าตำถี่ๆแล้วล่ะ เนี่ยถนัดอยู่แล้วเป็นแม่สีเรือน
อืมถนัด อืม
เลิศ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำผ้ามัดย้อมกันพี่ป๊อก
นี่มันที่ขายน้ำแข็งใสหรือเปล่า
อันนี้ไม่น่าใช้น้ำแข็งใสนะใช่ไหมคะอันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
ค่ะ
ผ้ามัดย้อมครับ
สไตล์ของจังหวัดกระบี่
จังหวัดกระบี่ครับ
ใช่ค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องเอาเสื้อขาวนี่ค่ะ ไปล้างกับน้ำสะอาดอีกครั้ง
อ่าไปล้างน้ำสะอาดก่อน
ครั้งแรกคือต้องเอาแป้งออกจากเสื้อก่อนนะคะ
อ๋อครับผม
แล้วก็จากนั้นก็มาแช่น้ำซิลิเกตอีกทีนึงเพื่อกัน
อ๋อ
อ
สีตกนะคะ
โอเคอันืนี้คือเราแช่มาเรียบร้อยแล้ว
ม
ใช่ แล้วก็จากนั้นเราก็มามัด
มือขยุ้มขึ้นมา
ใช่ค่ะ เป็นลายก้นหอยค่ะ
เป็นลายก้นหอย
ใช่ แล้วก็ใช้ยาง
มัดถึงจริงนะทำมันเนี่ยพี่ปอกมันต้องใจเย็นมากๆนะ
อืมครับ
บุโกะเคยทำหลายทีละแต่ออกมาไม่เคยสวยเหมือนต้นฉบับเลยเพราะว่าเขาใจเย็นอ๋อต้องมัดให้แน่นเลยด้วยหนังยางนี่แหละ
โอ้ฮะ
ใช่ค่ะ
จริงนะบุโกะว่าขั้นตอนเยอะนะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดดูดีๆดีๆเลยนะมันไม่ได้ยากหรอกแต่มันอยู่ที่สมาธิในการทำมากกว่าของ
แล้วก็
ใช่ครับ
อย่างเงี้ย
จากนี้เราก็ลงสี
อ้าวลงสีแล้วเชิญครับ
อ่ะมา
โอเค
แล้วแต่เลย
แล้วแต่เราจะแล้วแต่เราจะจินตนาการว่าจะลงแบบไหนก็ได้
แล้วแต่เรานะอ่ะโอเค งานจัดไปค่ะถ้าแล้วแต่จินตนาการอะไรนะหนึ่งสองสาม ฉันทำเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ
จินตนาการเหรอ
จินตนาการเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เองคุณว่ามันได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวเรากลับด้าน
อ๋อต้องกลับด้านนะ
กลับด้านอีกทีนึงนะคะ
อ๋อมันมีหลายสี อ๋อมันก็แล้วแต่เราอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ดึงออกมาเลย
วางเลยค่ะ วางเลย
พี่เหมือนพี่ขายไก่ย่างเหมือนกันนะจินตนาการว่าขายไก่ย่างก็ได้นะ
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่แบบแรปจะง่ายกว่า
อย่าอย่ากดนะคะ
ไม่ไม่กดค่ะ ไม่กด เราจะไม่กด
เนี่ยเราตกใจหมดเลยเห็นไหม
ตกใจหมดเลย
คือแบบนี้นะคะ
ตกใจหมดเลย
ถ้าเรากดสีมันจะไป
อ๋อสีมันจะเข้าหา
ผสม
ใช่ค่ะ
กัน
กัน
ผสมกันมันจะเป็นสีเหมือนสีพวกเน่าอะไรพวกนี้จะผสมกลายเป็นสีใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อสีมันเน่านะฮะแสดงว่าลืมแช่ตู้เย็นนะครับวันนี้
<laughs> ใช่
เหนือสิ่งอื่นใดมาอุดหนุนที่นี่เขาเถอะ
ครับ
อยู่ที่ไหนนะครับหมู่บ้านที่นี่ชื่ออะไรนะครับพี่
แนะนำหน่อยฮะ
หมู่บ้านน้ำเสือค่ะ
หมู่บ้านถ้ำเสือ
หมู่บ้านถ้ำเสือที่จังหวัดอะไรนะครับพี่ป๊อก
จังหวัดกระบี่ครับ
ค่ะ
มาอุดหนุนเถอะเพราะพวกโกว่ากว่าจะเตรียมสี
ครับ
กว่าจะอะไรก็แล้วแต่
ใช่
เอาเป็นว่าซื้ออุดหนุนดีกว่าง่ายกว่า
ค่ะ
มีทุกสีให้เลือกสรร
วิสาหกิจชุมชนบ้านถ้ำเสือนอกจากมีขนมขี้มอดเราทำเสื้อมัดย้อมแล้วก็ยังมีงานจักสานกันด้วยนะครับตัวจักสานทำมาจากทางปาล์มนะฮะเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนอีกทางหนึ่งฮะ
นี่ก็คือเป็นการวาดรูปเป็นรูปอะไรครับพี่
เป็นรูปของเทพผู้ปกป้องเอ่อมีความเชื่อคล้ายกับอียิปต์โบราณแล้วก็อยู่ยุคเดียวกัน
อ๋อเหรอฮะ
ภาพนี้เขียนที่ถ้ำสุสานถ้ำผีหัวโต
หรอ
ครับซึ่งเป็นแหล่ง
ก็คือ เทพตรงนี้ปกป้องอยู่ที่ถ้ำหัวโต
อ่าครับเพราะว่าเดิมมนุษย์มนุษย์ถ้ำที่อยู่ที่นี่เมื่อ สามพัน ถึง ห้าพัน ปีก่อนอยู่ในหมู่บ้านนี้ครับเมื่อเสียชีวิตก็จะเอาศพไปไว้ที่นั่น
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะเขียนรูปที่ระลึกไว้ภาพที่ถ้ำนี้มีภาพเขียนสีอยู่ประมาณร้อยกว่าภาพ
โอ้โห
คือวางหนึ่งศพเขียนหนึ่งรูปแต่ที่สำคัญ
อยู่ในถ้ำเลยใช่ไหมครับ
ในถ้ำเลยที่ถ้ำผีหัวโตซึ่งเป็นแหล่งพายคายักสำคัญของกระบี่
อ๋อครับผม
นะครับเขาเรียกถ้ำผีหัวโตทีนี้ตรงปากถ้ำเนี่ยมันจะมีรูปอันนี้อยู่เป็นภาพของคนสวมหัวสัตว์เอาหนังเสือมาคลุมร่างกาย
อ๋อมี
เหมือนในหนังโบราณอียิปต์โบราณอะไรอย่างเงี้ย
นะใช่ คล้ายๆเทพเจ้าฮานูบิส
ครับ
ความเชื่อเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นคนคนนี้ เชื่อว่าน่าจะเป็นหัวหน้าเผ่าหรือหมอผีของคนยุคนั้นเอาหัวของสัตว์มาสวมสัตว์ตัวนี้ต้องไม่ธรรมดาเพราะอียิปต์โบราณในยุค สามถึงห้าพัน ปีมนุษย์ที่อียิปต์นั่งดูการล่ากันของสัตว์ในทุ่งหญ้าสัตว์ไหนอยู่เหนือห่วงโซ่อาหารกินเพื่อนล่าเพื่อนเป็นเทพอียิปต์ทุกองค์เลย
อ๋อ
อ๋อก็เหมือนเอาหัวสิงโตมาใส่
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เอาหัวเสือมาใส
ใช่
ครับ
่
หัวอะไรพวกนี้มาใส่แต่อันเนี้ยเราก็ศึกษาจากคนแก่ที่อยู่ที่นี่คนที่ให้ข้อมูลกับหมู่บ้านเนี่ยวันนี้เสียชีวิตหมดแล้ว
ครับ
ท่านบอกว่ามันมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่อยู่ที่นี่ก็คือคูรัมหรือโคลัมหรือเลียงผานั่นเอง
เลียงผา
อ๋อเลียงผา
อยู่ตามหน้าผาสูงเพราะนั้นมนุษย์ยุคนั้นล่ามันไม่ได้
เพราะมันอยู่หน้าผาสูง
ใช่
แล้วมันก็กระโดดไกลด้วยอะไรด้วย
ใช่ทีนี้พอมันตายมนุษย์เชื่อในพลังไงก็เอาหัวไม่หัวหน้าเผ่าสวมเอาหนังเสือมาคลุมเสือเป็นสัตว์นักล่า
อ๋อ ครับ
ทำให้หัวหน้าเผ่ามีความเหนือมนุษย์
ครับ
เป็นเทพเอาไปเขียนถ้ำผีหัวโตเพื่อสกัดดวงวิญญาณของศพที่อยู่ในถ้ำไม่ให้ออกมาหลอกหลอนคนที่อยู่ในถ้ำอาศัยที่นี่
อ๋อครับ
แบบนี้นี่เอง โอ้โหอากาศดีมากตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่ป๊อก
ทีนี้คืออ่าวบ้านท่อใช่ไหมื
อ มอยากจะมาทิ้งตัวที่นี่จังเลยแต่ที่สำคัญเลยนะมุโกะวิวข้างหลังเราเนี่ยถ่ายรูปสวยนะพี่ป๊อกว่าไหม
สวยมากครับสวยมากครับ
เที่ยวเมืองไทยเนี่ยเที่ยวได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเที่ยวได้แบบสามร้อย
สามร้อยหกสิบห้าวัน
เที่ยวทุกวันได้เลย
ใช่แล้วครับ
อย่างที่บอกนะคะเมืองไทยของเรามีอะไรที่เที่ยวเยอะไปเมืองนอกมาก็หลายที่นะแต่มาจบมาตายรังที่ไทยทุกที่เลยสถานที่ท่องเที่ยว unseen เยอะแยะมากมายเลยและที่สำคัญคือจะเที่ยววันไหนก็ได้อย่างที่พี่ป๊อกพูดถูกต้องเลยค่ะ
จริงแล้วครับ
มุ่งหมายของเราคือตรงนู้นค่ะพี่ป๊อกพายไปเลย
จะพยายามไปให้ถึงเลยครับ
ไปเลยค่ะนั่นถ้ำลอดนี่
ครับ ใช่เขาเรียกถ้ำ
ใช่ไหมเราจะลอดไปเหรอ
ถ้ำลอดถ้ำผีหัวโต
อุ้ยเหมาะกับเราจริงๆ มันเลิศเก๋วันนี้นะคะวันนี้ขออนุญาตทิ้งตัวทิ้งใจไว้ที่ออนเซ็นตรงนี้นะครับพี่ป๊อกเพราะว่าพี่ป๊อกเนี่ยพาพวกกบไปเที่ยวทั้งวันที่จังหวัดกระบี่มาแล้วตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า
ใช่ เป็นบ่อน้ำพุร้อนเค็มแค่หนึ่งแห่งในประเทศไทย
หรอ
แล้วมีสองแห่งทั้งโลก
อ๋อ
อืมครับผม
สองแห่งทั้งโลกก็คือที่ไทยหนึ่งละ
ครับ อีกที่หนึ่งที่ประเทศเช็ก
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อที่เป็นบ่อน้ำเค็มอย่างนี้ใช่ไหม
บ่อใช่ เป็นน้ำพุร้อนแต่มีรสชาติเค็ม
อ๋อเพราะปกติแล้วเวลาที่เราไปญี่ปุ่นออนเซ็นมันจะไม่ได้เค็ม
ใช่ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมีสองแห่งในโลกก็คือที่เมืองไทยและก็ประเทศเช็ก
ครับ ถูกต้องครับ
เลิศมากเลยอ่ะถือว่าวันนี้นะเราเดินมาทั้งวัน บางคนเขาบอกว่าอยากไปแช่ตัวก็ได้แต่ว่าต้องแช่ได้ไม่เกิน
ห้านาที
ห้านาทีนะ
เพราะอุณหภูมิเขาสูงมากนะฮะ
ที่เกินห้านาทีไม่ใช่เดี๋ยวฟิลเลอร์ที่น่าจะละลายเพราะฉีดมาเยอะอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ชมอยากจะมาเที่ยวก็มาได้ที่นี่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ คลองท่อมจังหวัดกระบี่ครับ
โอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณพี่ป๊อกมากๆนะคะที่พากบมาเที่ยวจัดเต็มแบบนี้ได้ทิ้งตัวสุดตัวเลย
ครับ ผู้โกจะขอบคุณพี่คนเดียวไม่ได้
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่สนับสนุนรายการให้เรามีรายการดีๆแบบนี้นะครับ
โอ้ดีเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายการนะคะเที่ยวทิ้งตัวของเราสองคนได้นะคะทุกวันพฤหัสศุกร์นะคะเวลาห้าโมงตรงทางช่อง YouTube ของ Workpoint นะคะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวจังหวัดไหนจะพาไป unseen ที่ไหนต้องรอติดตามเลยวันนี้เราสองคนพี่น้องนะคะพี่ป๊อกและก็น้องบุโกะต้องลาไปก่อนแล้วครั้งหน้าขอไปด้วยนะคะพี่
โอเอโอเอ
พาหนูไปทุกจังหวัดเลยนะคะ
ได้เลยครับ
แล้วพบกันครั้งหน้านะคะกับรายการเที่ยวทิ้งตัว
เที่ยว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย